สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดยังไงให้ได้กำไร ไม่เสี่ยงขาดทุนนะ อันดับแรกให้เพื่อนๆมาดูในเรื่องของต้นทุนการผลิต ยกตัวอย่างตัวนี้เป็นต้นทุนการผลิต1บ่อแล้วกันนะคะ 1บ่อมาตรฐานเลี้ยงจิ้งหรีด ประมาณ 20 ถึง 25 กิโลเนี่ย อาหารจะใช้อยู่ประมาณ2ลูก สมมติตีเป็นตัวเลขกลมๆ ลูกละ500 2ลูก 1,000 บาท นี่คือต้นทุนการผลิต 2 ในเรื่องของพันธุ์ไข่ พันธุ์ไข่สมมุติซื้อมา 5 ขัน บวกค่าขนส่งอะไรเรียบร้อยตีเป็นตัวเลขกลมๆ 400 บาท นะคะ อาหาร 1,000 บวกค่าไข่จิ้งหรีด 400 เป็นต้นทุนการผลิต 1,400 บาทค่ะ หากว่าเพื่อนๆมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้ามาบวกเข้าไปด้วย อีกที มีต้นทุนอื่นๆบวกเข้ามาให้หมดค่ะ นี่คือต้นทุนการผลิต พอเราได้ต้นทุนการผลิตแล้ว ระหว่างที่เลี้ยง อย่าไปเน้นปริมาณนะคะ ไม่ใช่บ่อมาตรฐานใส่ไปสัก10 ขัน คุณภาพไม่ได้ตายก็จะเยอะปัญหาก็จะแยะ เสี่ยงขาดทุน นะให้จับได้ประมาณ 20-25 กิโลอย่างมากสุดนะคะ แมลงจะเจอปัญหาน้อยตายก็น้อย ตัวก็สวยตัวผู้ก็น้อย น้ำหนักดีขายได้ราคาดี ไม่เสี่ยงขาดทุนแน่นอน สมมุติตัวเลขกลมๆ จับได้ที่20 กิโล ต้นทุนการผลิตเราอยู่ที่ 1,400 บาทสมมุตินะคะ แล้วจิ้งหรีดจับได้20 กิโล สมมุติเราขายกิโลละ100 บาทเอาตัวเลขกลมๆให้เห็นได้ชัด20 คูณ 100 ได้เงินมา 2,000 2,000 บาท คือรายได้ที่รับมาทั้งหมด มาหักด้วยต้นทุนการผลิตคือค่าใช้จ่าย 2,000 หักด้วย 1,400 บาท กำไรก็คือ 600 บาท นี่นะคะคือตัวเลขคร่าวๆที่จะคำนวณได้ว่า เราจะไม่ขาดทุน การเลี้ยงจิ้งหรีดที่ดีเพื่อนๆจะต้องคำนวณต้นทุนของตัวเอง พอคำนวณต้นทุนออกมาเสร็จเราจะเห็น ในเรื่องของราคาค่ะชัดเจนที่สุดว่าเราจะขายเท่าไหร่แล้วมันจะไม่ขาดทุน นะอย่างน้อยเราต้องรู้ ไม่ใช่แบบเลี้ยงไปเรื่อยถึงเวลาจับขอแค่มีคนมาซื้อขายไปเขาซื้อเท่าไหร่ให้ แบบนั้นเสี่ยงขาดทุนแน่นอน นะกำลังใจก็หายหดหมด เลี้ยงมาตั้งนาน เลี้ยงแล้วก็ไม่เห็นจะได้ราคาดี นะการที่จะได้ราคาดีหรือไม่มันขึ้นอยู่กับเราด้วย นะคะการเลี้ยงจิ้งหรีดหาพึ่งพาตัวเอง เลี้ยงแล้วเนี่ยต้นทุนมันต่ำอยู่แล้วเอาไปขายเองด้วยเนี่ยมันไม่ได้หรอกค่ะโลละ100มันได้มากกว่านั้น เผลอๆได้แบบเท่าตัวเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องเน้นจำนวนเยอะแค่1บ่อก็สามารถทำเงินให้ได้ตั้งหลายพันแล้ว นะฉะนั้นวันนี้คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้ยุคโควิดแบบนี้ มีน้อยบ่อก็สามารถทำเงินแล้วก็สามารถเลี้ยงดู รับผิดชอบชีวิตครอบครัวได้เหมือนกัน นะคะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ